ยินดีต้อนรับสู่ FH Auto Review ช่องของคุณสำหรับข้อมูลรถยนต์ที่น่าเชื่อถือ เจาะลึกและตรงไปตรงมาที่ออกแบบมาเพื่อผู้ชื่นชอบรถยนต์ชาวไทยโดยเฉพาะ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับตำนานแห่งโลกออฟโรดอย่าง Toyota Land Cruiser FJ25 รถยนต์ที่เป็นมากกว่ายานพาหนะสี่ล้อขับเคลื่อนทั่วไปแต่คือสัญลักษณ์ของความทนทาน และเป็นต้นแบบที่วางรากฐานให้กับ Land Cruiser รุ่นต่อๆมาเราจะรีวิวรถรุ่นนี้อย่างละเอียด ทั้งประวัติศาสตร์การออกแบบสเปคและฟีเจอร์ต่างๆ รวมถึงความรู้สึกเมื่อได้สัมผัสกับรถคลาสสิกคันนี้ เปิดตัวครั้งแรกในช่วงกลางทศวรรษ 1950 FJ25 เป็นความพยายามของโตโยต้าในการเข้าสู่ตลาดรถขับเคลื่อน 4 ล้อระดับโลกอย่างจริงจังโดยพัฒนาต่อจากรุ่น BJ ที่มีต้นแบบมาจากการใช้งานทางทหาร FJ25 ได้รับการออกแบบให้เรียบง่ายแข็งแรงและทนทานใช้โครงสร้างแชสซีแบบบันไดพร้อมระบบกันสะเทือนแบบเพลาทรงแข็ง Solid AXL ที่สามารถรองรับการใช้งานหนักได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นในไร่ในนาป่าเขาหรือทะเลทรายรถรุ่นนี้ก็สามารถวิ่งฝ่าทุกอุปสรรคได้อย่างน่าประทับใจ ใต้ฝากระโปรงหน้าของ FJ25 คือเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเรียงขนาด 3.9 ลิตร รหัส F Series ให้กำลังประมาณ 105 แรงม้าพร้อมแรงบิดกว่า 190 นิวตันเมตร แม้ดูไม่มากสำหรับมาตรฐานปัจจุบัน แต่ในยุคนั้นถือว่าเพียงพอและเชื่อถือได้มาก ระบบเกียร์ธรรมดา 4 จังหวะผสานกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์ช่วยให้ FJ25 มีความสามารถในการปีนป่ายและฝ่าพื้นที่สมบุกสมบันได้อย่างยอดเยี่ยม อีกทั้งการออกแบบเครื่องยนต์ให้เรียบง่าย ยังช่วยลดปัญหาในการซ่อมบำรุง ดีไซน์ภายนอกของ FJ25 มีความดิบและใช้งานจริงเป็นหลัก ตัวถังทรงเหลี่ยมล้อระยะสั้นช่วยให้เลี้ยวและขับในพื้นที่แคบได้ดี กระจังหน้ารูปแบบคลาสสิกคาดแนวนอน พร้อมไฟหน้าทรงกลมดูโดดเด่นกันชนหน้า และบานพับที่เผยออกมาภายนอกเน้นความแข็งแกร่ง รถคันนี้ไม่เน้นความหรูหราแต่กลับเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์คลาสสิกที่ไม่เสื่อมคลาย ห้องโดยสารของ FJ25 เรียบง่ายตามสไตล์รถใช้งานจริง พื้นผิวโลหะเปลือยแผงหน้าปัดเรียบๆพร้อมมาตรวัดแบบแอนะล็อกเบื้องต้น พวงมาลัย3ก้านขนาดใหญ่เบาะนั่งหุ้มหนังเทียมที่แข็งแรง ระบบเกียร์และเบรกมือออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ช่องกระจกกว้างและโครงสร้างหลังคาทรงตั้งช่วยให้มุมมองภายนอกกว้างขวาง ผู้ขับสามารถเข้าถึงและควบคุมรถได้โดยไม่ต้องพึ่งพาระบบอิเล็กทรอนิกส์ใดๆ หนึ่งในจุดเด่นของ FJ25 คือความสามารถในการลุยทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโคลนหินหรือเนินลาดชันระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบเลือกได้ และระยะความสูงใต้ท้องรถที่มากทำให้รถสามารถปีนป่ายและฟันฝ่าเส้นทางยากลำบากได้อย่างมั่นใจ ถึงแม้จะไม่มีระบบช่วยการทรงตัวหรือการลงเขาแบบอัตโนมัติ แต่รถคันนี้กลับให้ประสบการณ์การขับที่แท้จริงที่ต้องอาศัยฝีมือของผู้ขับอย่างแท้จริง จากมุมมองประวัติศาสตร์ FJ25 คือต้นกำเนิดของสายพันธุ์ Land Cruiser ที่ครองใจคนทั่วโลกความน่าเชื่อถือความทนทานและสมรรถนะคือคุณสมบัติที่เริ่มต้นจากรถรุ่นนี้และส่งต่อมายังรุ่นปัจจุบัน นักสะสมทั่วโลกต่างให้คุณค่ากับ FJ25 ไม่เพียงเพราะความหายากแต่เพราะมันเป็นตัวแทนของยุคสมัยที่รถยนต์ยังถูกสร้างมาเพื่อใช้งานจริงมากว่าการโชว์ความหรูหรา การได้ขับหรือครอบครอง FJ25 ในปัจจุบันเปรียบเสมือนการย้อนเวลาทุกเสียงเกียร์ทุกแรงสั่นของเครื่องยนต์และทุกจังหวะการเคลื่อนไหวเตือนให้เรานึกถึงยุคที่รถถูกสร้างด้วยความตั้งใจและวิศวกรรมที่เชื่อถือได้ รถคันนี้เล่าเรื่องได้ด้วยตัวมันเอง ทั้งการผจญภัยความทรงจำและความภาคภูมิใจของเจ้าของในทุกยุคสมัย โดยสรุปแล้ว Toyota Land Cruiser FJ25 ไม่ใช่แค่รถออฟโรดทั่วไป แต่มันคือชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์ยานยนต์ที่ยังมีชีวิต ความเรียบง่ายแข็งแรงและจิตวิญญาณแห่งการบุกเบิกของมันยังคงตราตรึงใจคนรักรถทั่วโลก หากคุณเป็นนักสะสมนักลุยหรือผู้ที่หลงใหลในรถคลาสสิกรถคันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้และต้องการติดตามคอนเทนต์รีวิวรถยนต์ที่น่าสนใจทั้งคลาสสิกและรุ่นใหม่ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง FH Auto Review เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเนื้อหาดีหาดีต่อไปในทุกคลิปครับ